ตัวกันดูดนิยมติดตั้งกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดที่เสี่ยงโดนน้ำ เช่นติดตั้งเฉพาะจุด เช่น เครื่องทำน้ำอุ่น และยังนิยมติดตั้งไว้ที่หน้าบ้าน ควบคุมทั้งโซนหน้าบ้าน เนื่องจากหน้าบ้านจะต้องมีการล้างพื้นหน้าบ้าน ล้างรถ และเมื่อฝนตกน้ำก็จะสาดโดนกริ่งประตูหน้าบ้าน ทำให้เกิดอันตรายมากเมื่อเปียกน้ำ สมมุติว่านี่ก็คือเครื่องฉีดน้ำล้างรถ แล้วไฟรั่วลงมา ส่วนกระป๋องนี้เปรียบเสมือนว่าเป็นคน ตอนนี้ยืนอยู่บนพื้นที่แห้ง แล้วเท้าของผู้ใช้ก็ยังแห้งอยู่ สังเกตว่ามันจะไม่ตัดนะครับ เพราะว่าพื้นแห้งแล้วก็เท้าแห้ง การดูดของไฟจะแทบไม่รู้สึกเลย แต่ถ้าหากว่าพื้นมีความชื้นหรือขาของเรามีเหงื่อ ไฟก็จะดูดแรงขึ้นอีก 5 ถึง 1,000 เท่า ซึ่งจะสามารถทำให้เราเสียชีวิตแทบจะทันทีเลยครับ ถ้าเปียกน้ำ หรือมีความชื้นเพียงเล็กน้อย ก็จะสามารถทำให้เราเสียชีวิตได้ เมื่อเราใช้เครื่องฉีดน้ำขาของเราเปียกพื้นเปียก ตัดทันทีครับ ขาของเราเปียกพื้นเปียก ตัดทันทีครับ ขาของเราเปียกพื้นเปียก ตัดทันทีครับ
ตัวกันดูด ELCB จะมีอยู่2แบบ คือ RCCB กับ RCBO RCCB ก็จะป้องกันไฟดูดไฟรั่วเพียงอย่างเดียวเท่านั้น จุดสังเกตก็คือมาตรฐาน IEC 61008-1 ถ้าไม่มี IEC ก็ให้ดูมอก.ถ้าเป็นมอก.ก็จะเป็น 2425-2552 ก็คือถ้าผ่าน 2 มาตรฐานนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็แสดงว่าป้องกันเฉพาะไฟดูดไฟรั่วเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ต่อไปก็เป็นแบบ RCBO จะป้องกันไฟดูดไฟรั่ว ป้องกันกระแสไฟฟ้าเกิน ป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจร และมาตรฐานที่จะมารับรองก็จะเป็นมาตรฐาน IEC 61009-1 แล้วก็มอก. 909-2548 ถ้ามีมาตรฐานแบบนี้แปะไว้ที่ตัวเบรกเกอร์ไม่ว่าจะเป็นอันใดอันหนึ่ง ก็ให้มั่นใจได้เลยว่าตัวกันดูดนั้นจะสามารถป้องกันไฟดูดไฟรั่ว ป้องกันกระแสไฟฟ้าเกิน และป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจรได้ นี่ก็คือ IEC 61008-1 เขาจะบอกว่าตัดกระแสไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ตัวนี้ก็เป็นมอก. 2425-2552 ก็หมายความว่าจะตัดเฉพาะไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วอย่างเดียวเท่านั้นไม่ป้องกันกระแสเกิน ส่วน IEC 61009-1 ก็จะป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วและป้องกันไฟฟ้ากระแสเกิน และป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรด้วย ส่วนตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานมอก. 909-2548 ก็จะเป็นการตัดไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วและตัดไฟฟ้าเกิน และตัดไฟฟ้าลัดวงจร จึงได้มาตรฐานเลขที่มอก. 909-2548
ตัวกันดูดนี้ จะสามารถตรวจสอบไฟดูดไฟรั่วว่าทำงานได้จริงหรือไม่นั้น ก็แค่กดปุ่ม test ตรงนี้ เบรกเกอร์ก็จะตัดลงมา ถ้าเป็นตัวนี้ก็กดปุ่ม test ตรงนี้ มันก็จะดีดตัดลงมา ถ้ามันดีดตัดลงมาได้แบบนี้เมื่อกดปุ่ม test ก็แสดงว่าตัวมันสามารถทำงานได้ จะว่า 100% เลยก็ได้ครับ เนื่องจากปุ่มทดสอบนี้จะจำลองไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วเสมือนจริง ส่วนการทดสอบตัดเมื่อมีกระแสเกินหรือตัดเมื่อมีการลัดวงจรนั้น ไม่มีปุ่มมาให้ทดสอบ เพราะว่าการทดสอบนั้นถ้าสายเล็กและสายยาวจะทำให้เกิดความต้านทานของสายไฟสูงขึ้น และอาจทำให้เบรกเกอร์ไม่ตัดจนทำให้สายไฟเกิดละลายขึ้นได้ และอาจทำให้เกิดอัคคีภัยหรือไฟไหม้บ้าน ดังนั้นจึงมีจุดที่จะดูว่ามันตัดกระแสเกินได้หรือไม่ โดยไม่ต้องทดสอบ อย่างเช่น Panasonic ตัวนี้เราก็สามารถดูได้ที่กล่องก่อนซื้อว่ามันตัดกระแสเกินได้หรือไม่ ให้ดูที่มอก.ตรงนี้ ตัวนี้เป็นมอก. 2425-2552 หมายความว่าตัดไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วเท่านั้นไม่ตัด กระแสเกินและไม่ตัดกระแสลัดวงจร หรือจะให้แน่นอนไปกว่านั้นให้ดูที่ตัวเบรกเกอร์ไปเลยครับ ตัวนี้ก็จะเขียนว่ามอก. 2425-2552 หมายความว่าตัดเฉพาะไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วเท่านั้นไม่ตัดกระแสเกินและไม่ตัดกระแสลัดวงจร จากนั้นมาดูอีกตัวหนึ่งครับ TIS ก็คือมอก. 909-2548 ก็หมายความว่าตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ที่ตัดไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่ว และยังตัดไฟฟ้าเกินและตัดไฟฟ้าลัดวงจรได้ด้วย หรือจะให้แน่นอนก็ดูที่ตัวเบรกเกอร์เลย จะเขียนไว้ว่ามก909-2548 ถ้าเขียนไว้แบบนี้ก็แสดงว่าตัดครบครับ ตัดไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่ว ตัดกระแสเกิน และตัดกระแสลัดวงจร เพื่อให้เห็นเด่นชัดผมจะทำการทดสอบว่าเป็นจริงหรือไม่ ผมจะทำการทดสอบไฟดูดไฟรั่วก่อน ใช้ได้ครับ ต่อไป ทดสอบไฟเกิน เบรกเกอร์พานาที่ผมเอามาทดสอบตรงนี้ ระบุที่ตัวมันว่าสูงสุดที่ 30 แอมป์ ผมจะทำการลัดวงจรด้วยสวิตช์ก็คือเอาสายไลน์และ neutral แตะกันนั่นเอง ไม่ตัดครับ แต่เบรกเกอร์ที่คุมไว้ 40 แอมป์ตัดครับ ต่อไปผมจะทดสอบไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่ว ยี่ห้อบีวอน ตัดครับ ตัดเรียบร้อย นี้ผมจะทำการทดสอบลัดวงจร ตัดได้ครับ
ส่วนวิดีโอต่อไปนี้จะเป็นข้อผิดพลาดระหว่างการถ่ายทำในคลิปนี้ และมีข้อมูลเสริมที่น่าสนใจ ที่อาจมีคนส่วนน้อยอยากจะรู้ เชิญชมได้เลยครับ
เพื่อให้เห็นเด่นชัดผมจะเอาเบรกเกอร์ 40 แอมป์มาต่อให้ดูเลยครับ ผมเอาเบรกเกอร์ขนาด 40 แอมป์มาคุม หมดอีกเบรกเกอร์พานาที่ผมเอามาทดสอบตรงนี้ ระบุที่ตัวมันว่าสูงสุดที่ 30 แอมป์ ส่วน safety breaker ที่ผมเอามาคุมนั้น ระบุไว้ว่าตัดกระแสเกินสูงสุดที่ 40 แอมป์ ถ้าผมลัดวงจร 30 แอมป์ไม่ตัดแล้วมาตัดที่ 40 แอมป์ก็แสดงว่าตัวนี้ ไม่ตัดลัดวงจรและไม่ตัดกระแสเกิน มันระเบิดไปซะก่อนครับ ไม่ได้ไขแน่นยังไงวะ กูลืมไขไงวะ ระเบิดไปซะก่อนครับ ขาดเลย ตัวนำทองแดง ของสายไฟตัวนี้นะครับ ขาดติดอยู่กับ spark ขาดเลยนะครับ ขาดสองท่อนเลย เนื่องจากตรงนี้มันเป็นกระแสมากนะครับกว่าจะตัดแล้วผมเอา40 แอมป์มาคุม เหมือนกระแสมันสูงมากมันก็เลยและสายมันเล็ก เนื้อสายมันเล็กเกินไป สายที่เอามาต่อเชื่อมมันเล็กเกินไป ทำให้เกิดการ spark ที่รุนแรงเหมือนการออกเหล็ก ทำให้ลวดตัวนำขาดกระจุยเลย สายไฟที่ผมใช้ทดสอบก็จะเป็นขนาด1 square มิล ส่วนสายเส้นนี้ก็เป็นสายเส้นที่ spark ขาด ก็คือเล็กกว่า1 square มิล ถึงบอกว่าการลัดวงจรนั้นมันเป็นเรื่อง ที่อันตราย โดยเฉพาะการลัดวงจรของ เบรกเกอร์ประเภทพวกนี้ เมื่อเกิดการลัดวงจรจะตัดช้ากว่า เบรกเกอร์ที่อยู่ในตู้คอน sumer ครับ ถ้าสายยิ่งเล็กยิ่งความต้านทานสูงสายยิ่งยาวยิ่งความต้านทานสูง และอาจจะเกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นมาก็คือไม่ตัด แต่เบรกเกอร์พานาขนาด 40 แอมป์ที่คุมไว้ด้านบนตัดครับ แต่เบรกเกอร์ยี่ห้อ IPG ไม่ตัดครับ ตกลงผมจะใช้เบรกเกอร์ Panasonic ที่คุมไว้ด้านบนในการทดสอบก็แล้วกัน สรุปตัวกันดูดยี่ห้อพานา รุ่นที่ผมทำการทดสอบนี้ไม่ตัดกระแสเกินและไม่ตัดกระแสลัดวงจรครับ ทีนี้ก็เกิดข้อสงสัยว่าขณะตัดไฟมันจะตกเลยเท่าไหร่
การวัดค่าต่ำสุด หรือสูงสุด มิเตอร์จะต้องใช้เวลาในการเปรียบเทียบค่าต่ำสุดหรือเปรียบเทียบค่าที่สูงสุด ถ้าวัดกระแสกระชากแบบสั้นๆ ค่าที่ได้นั้นก็อาจจะไม่ใช่ค่าที่ต่ำสุดหรือสูงสุด ขึ้นอยู่กับช่วงจับกระแสว่าจับได้กระแสสูงแค่ไหนหรือต่ำแค่ไหนมาเปรียบเทียบ แต่ถ้ากระแสนั้นลากยาว การวัดค่านั้นก็จะถูกต้องหรือเป็นจริง
ใช้การคำนวณ มันตัดหมดเลยครับ ตัดทั้ง30แอมป์และ40แอมป์ มันก็เลยวัดไม่ได้ ลองใหม่ ว่ามันตัดแล้วมันจะตกเหลือเท่าไหร่
ใช้เวลาทริป 66 millisec หรือ 0.066 วินาที
ตกจาก 233 โวลต์เหลือ 203 โวลต์โดยประมาณ ต่อไปจะวัดกระแสสูงสุด ขณะที่ตัดลัดวงจรของ B1 30 แอมป์ 91.9 แอมป์ ตัดที่กระแส 309 แอมป์ซึ่งอาจจะยังไม่ใช่ค่าสูงสุดของมันด้วยซ้ำ เพราะแคลมป์จะต้องใช้เวลาในการตรวจกระแส ลองอีกที 309 แอมป์ไม่กระดุกกระดิก น่าจะเป็นค่าที่ใกล้เคียงยิ่งขึ้นแล้วครับ ค่านี้ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมทำการทดสอบในวิดีโอนี้ สามารถคลิกดูข้อมูลได้ที่ลิงก์ความคิดเห็นใต้วิดีโอนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ ส่วนคลิปใหม่ผมจะวางไว้ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ